แน่นอนเลยครับ ต่อเนื่องกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นคาสนามบินเลยนะฮะ
ใช่ฮะอันนี้เราก็ต้องบอกว่าปราบเท่าไหร่ก็ปราบไม่หมดด้วยนะครับการพนันนะฮะแต่อันนี้ไปเปิดเป็นโต๊ะพนันฟุตบอลเถื่อนนะครับกลางลานจอดรถ
ค่ะ
ครับ
ที่สนามบินนะครับที่สุวรรณภูมินะครับเป็นลานจอดรถของพี่ๆแท็กซี่เขาตำรวจนะครับสนธิกำลังกันนะครับขออภัยครับเป็นเจ้าที่ทหารนะครับก็ร่วมกันนะครับเข้าไปตรวจสอบนะครับบุกจับเนี่ยเป็นบอลพนันเถื่อนนะครับลักลอบเล่นทายผลพนันฟุตบอลต่างประเทศที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เข้าไปจับกุมของกลางนี่เยอะเลยนะครับมีโพยพนันทายผลฟุตบอลเนี่ย32 ใบเงินสดนะครับ 13,000 กว่าบาทก็มีนายปรีชาอนุวัฒน์นะครับรับเป็นเจ้ามือ นอกจากนี้เองเจ้าที่ก็บอกว่าตอนที่กำลังเข้าไปนะครับ
<laughs>
ค่ะ
พบนักพนันเนี่ยกำลังเข้าไปกาทายผลพนันฟุตบอลอยู่เลยนะฮะ
ค่ะ
จับมาได้2คนก็เป็นคนขับรถแท็กซี่1คนนะครับขับรถลีมูซีนที่สนามบินอีก1คน2คนด้วยกันตอนนั้นโอ้โหก้มหน้าก้มตาคือไม่รู้ตัวไงว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับก็ถูกนำตัวไปสอบสวนที่โรงพักและจากการตรวจสอบนะครับไม่ใช่แค่มีแค่ฟุตบอลอย่างเดียวนะ
ทุกอย่างอ่ะ
คือยังมีทุกอย่างเลยนะครับมีปล่อยเงินกู้
ค่ะ
ค่ะ
นอกระบบมีเปิดเป็นโต๊ะไฮโลกันเลยทีเดียวโอ้โห
โอ้ย
ก็เป็นมาเฟียย่อมๆอ่ะในพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งถ้าเห็นบรรยากาศจริงๆคุณผู้ชมที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ คงนึกไม่ออกว่ามันอยู่มุมไหนของสนามบินสุวรรณภูมินะ
ค่ะ คือก็ต้องหาพื้นที่แหละ แต่ว่าทำกันมาหลายรอบหลายครั้งเหมือนกันนะคะ
ครับ
จนมีคนทนไม่ไหวแล้วก็ไปร้องเรียนตำรวจก็ถึงวางแผน
ค่ะ
ต้องวางให้รอบคอบแล้วก็รัดกุมนิดนึง เพราะว่าเปิดกันลานกว้างเลยอ่ะ
เล่นกันมานานเจ้าที่บอกว่าไปเล่นกันแถวๆรอบๆสนามบินนะครับตรงจุดที่แท็กซี่เขาจะไปจอดรวมตัวกันก่อนที่จะเข้ามารับผู้โดยสารในสนามบินนะครับยังไงก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมเขาบอกว่าเล่นกันมานานน่าจะมีคนลักลอบเล่นกันมากกว่านี้นะแต่ตอนนั้นไปเจอแค่
อืม ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยวรอดูแล้ว
เยอะ
2 คนไง
กัน
ค่ะ
อนาคตต้องหาแนวทางในการป้องกันแล้วล่ะ
ขยายผลดูค่ะ
ในสุวรรณภูมินี่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีอาชีพแปลกๆเกิดขึ้นเยอะ
อืม
ค่ะ
เยอะมากแล้วก็เป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหนึ่งในคณะอนุกรรมาธิการก็คือท่านชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยตั้งข้อสังเกตนะครับกับ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นของสนามบินสุวรรณภูมิไว้เยอะนะครับกับกรณีเรื่องของสินบนที่เกิดขึ้นเรื่องของใต้โต๊ะเรื่องของอะไรของการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยแล้วก็บริษัท
ค่ะ
King Power ด้วย